น้องไอลูกเสร็จหรือยัง
ป้าเฟิร์สค่ะ หนูว่าแบบนี้มันจะดีเหรอคะ คุณครูเคยสอนไว้ว่าห้ามขโมย
ป้าไม่สอนหนูขโมยของ ป้าแค่สอนหนูช่วยพ่อประหยัดเงิน ไม่เหมือนแม่ของหนูอ่ะวันๆแต่ใช้เงินฟุ่มเฟือย เร็วกินเข้าไป
ไหนเลย
เต้กับข้าวเสร็จแล้วนะ
ครับพี่เฟิร์ส
แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันน่ะพี่จะพาหลานไปเที่ยว
ครับ
ที่รักคะ พี่เฟิร์สนี่ ดีกับลูกเรามากๆเลยนะคะ ซื้อทั้งขนมแล้วก็ตุ๊กตาให้ด้วย
เห็นไหมคุณ พี่เฟิร์สอ่ะเขาเป็นคนปากร้าย แต่เขาใจดีนะ เวลาเขาว่าอะไรเนี่ยก็อย่าไปถือสาเขาเลย ดูสิเนี่ย ซื้อขนมให้ลูกเราเต็มเลย น้องไอกินขนมไหมลูก เอาอันไหนดี อันนี้เหรอ
อันนี้แกะให้ลูกเลย
โอ้ หลานรัก ดูนู่นสิ เห็นโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์เขาไหม เดี๋ยวหลานเราค่อยๆเดินเข้าไปหยิบนะ เก่งมาก แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวป้าขอเข้าไปยั่วยวนเขาก่อน ให้เขาหลงเสน่ห์ป้า แล้วเราก็ค่อยเดินเข้าไปหยิบ ตามนี้นะ
ขาวจ้าซะเหลือเกิน
หยุดก่อนลูกหยุดก่อนดูสิ โอ้ย เก่งมากเลยหลานป้าเนี่ยเอาไป
นี่มันอะไรกันอะ
แม่คะดูนี่สิคะ เมื่อกี้เนี่ยมีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาวางกระเป๋าตังค์กับมือถือไว้ หนูรีบหยิบออกมาแล้วหนูก็วิ่งไปเลยค่ะ
อะไรนะ นี่ หนูไปขโมยของมาเหรอ ไอเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะลูก
ก็ป้าบอกว่าถ้ามันวางไว้แล้วเขาไม่สนใจ ก็แสดงว่าไม่มีเจ้าของค่ะ
อะไรกันเนี่ยพี่เฟิร์สทำไมถึงสอนหลานแบบนี้ล่ะคะ
เอาก็ถ้าสอนแบบโลกสวยเนี่ยก็อดอยากกันพอดีสิจ๊ะ ต้องสอนแบบนี้ เอาตัวรอดเก่ง
สอนให้หลานเอาตัวรอดเป็น พี่จะสอนหลานให้เป็นโจรมากกว่า ไอ แม่บอกให้เอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่แม่คุณ เอาของไปคืน โห กว่าหลานจะหยิบออกมาได้เนี่ย ยากเย็นขนาดไหนรู้ไหม
หยุด พอได้ละ เรื่องนี้ฉันจะสอนลูกของฉันเอง ไอ
อย่ามาว่าป้าเฟิร์สนะ
นี่ ลูกผลักแม่เหรอ
ก็เพราะแม่นั่นแหละ ที่ทำให้หนูต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าแม่ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ป้ากับพ่อ ก็ไม่ต้องมาอดกันแบบนี้เนี่ย
ทำไมลูกคิดแบบนั้นล่ะ ใครเป็นคนบอกลูก ป้าของลูกเหรอ เฟิร์ส มันจะมากเกินไปแล้วนะ
อย่ามาทำร้ายคนที่หนูรักนะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้หัวขโมยคราวนี้แกไม่รอดแน่ มือถือเป๋าตังค์ยังอยู่ไหน อ๋อ นี่ร่วมมือกันใช่ไหม สงสัยอยากเข้าบ้านเมตตาตั้งแต่เด็กสินะ ไปโรงพักทั้งคู่เลยไป
ไม่นะ ที่หนูทำไปเนี่ย ก็ทำเพื่อครอบครัวของหนูต่างหาก
อย่านะคะ นี่ลูกของฉันเองค่ะ ฉันต้องขอโทษแทนลูกของฉันด้วยนะคะ ที่ฉันสอนลูกไม่ดีเองค่ะ นี่ค่ะ ของของคุณ ครั้งหน้าฉันจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เฮ้ย ก็ได้วะ คราวนี้ไม่เอาเรื่องก็ได้ แต่สอนลูกให้มันดีๆหน่อย อย่ามาทำตัวอย่างนี้อีก มือถือเป็นรอยหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เจอแน่
ขอโทษจริงๆค่ะ
ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ นี่เกิดอะไรขึ้นครับ
คือ หนูไปขโมยของคนอื่นเขามาค่ะ
ว่าไงนะ
หนูแค่อยากให้พ่อสบาย หนูก็เลยช่วยพ่อประหยัด แล้วก็หาเงินมาให้พ่อค่ะ
ไอ ทำไมหนูทำแบบนี้ล่ะ พ่อไม่เคยสอนหนูให้เป็นขโมยนะ
โอ๊ย ฉันนี่แหละเป็นคนสอนเอง ก็ฉันเห็นแกเครียดเรื่องเงินบ่อยๆ แฟนแกก็ไม่ช่วยแกประหยัดอะไรเลยอ่ะ ฉันก็เลยสอนหลานฉันให้ทำแบบนี้
พี่เฟิร์ส ผมว่าพี่เข้าใจผิดแล้วแหละ
ขวัญ พี่ รู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ พี่ขอโทษที่ทำแบบนั้น ของที่พี่เคยให้หลานไปขโมยอ่ะ พี่เอาคืนหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
ที่ผมว่าผมเครียดเรื่องเงินเนี่ย ก็ว่าผมเอาเงินไปลงทุน แล้วก็โดนเขาโกงมานี่ยังไง แล้วพี่รู้ไหมว่าขวัญเขาเป็นคนช่วยผม เขาทั้งเอากำไลทั้งสร้อยเพชรของเขาไปขาย เพื่อที่เอาเงินมาให้ผมเนี่ย แล้วถ้าไม่มีขวัญช่วยอ่ะ ป่านนี้บ้านหลังนี้คงไม่เหลืออะไรแล้ว
งั้นที่ฉันเห็นขวัญ ถือสร้อยแหวนกำไลออกบ้านบ่อยๆนี่คือ หาเงินมาช่วยแกเหรอ
ใช่ครับพี่
ขวัญไม่โกรธพี่เฟิร์สหรอกค่ะ มันผิดที่ขวัญเอง ที่ ขวัญเลี้ยงลูกไม่ดีเองค่ะ แบบที่เขาว่าไว้นั่นแหละ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แม่ดูแลและเลี้ยงหนูมาอย่างดี หนูขอโทษนะคะที่เข้าใจแม่ผิด
ไม่เป็นไรเลยลูก ทีหลังหนูอย่าทำอีกนะ
น้องชายฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้เธอเป็นแม่ของลูก
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูก นะคะพี่เฟิร์ส
<laughs>